อาจารย์จะมาสอนเรื่องการกดจุดสัญญาณของขาด้านนอกและขาด้านใน นะสัญญาณขาด้านนอกมีห้าจุด นะครับเพราะฉะนั้นการจัดท่าคนไข้ นะครับก็จัดท่าคนไข้ในท่านอนตะแคงคูเข่าเก้าสิบองศา นะครับในลักษณะนี้นะครับ คูเข่าเก้าสิบนะฮะโดยการที่เอาส้นเนี่ยวางเหนือเข่า นะฮะคนไข้ก็จะงอเข่างอสะโพกอยู่ในท่านี้ นี้การหาตำแหน่งนะครับเป็นเรื่องสำคัญ นะการหาตำแหน่งสัญญา จุดที่หนึ่งของสะโพกเนี่ยเวลาหาตำแหน่งเราวางอย่างนี้นะการหาตำแหน่งให้ลากเส้นสมมุติ จากต้นขาที่งออยู่นี้ฮะลากเส้นสมมุติตรงมาหนึ่งเส้น นะครับตรงมาหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็กึ่งกลางลำตัวที่เขานอนในท่าตะแคงเนี่ยลากเส้นมาตัดกัน ตัดกันตรงไหนให้เป็นตรงนั้นเป็นจุดที่หนึ่งหรือสัญญาณหนึ่งของ ของขาด้านนอกนะครับแล้ววางมือในลักษณะคว่ำมือ นะและลักษณะคว่ำมืออย่างนี้นะจานลากเส้นตัดนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นั่นเองตรงนี้บางคนจะหายากถ้าเรากดไปข้างหน้าหน่อยตรงนี้จะเป็นปมข้อของ กระดูกฟีเมอร์ซึ่งกดแล้วจะเจ็บไม่ใช่นะครับจะต้องกดตาม ร่องกล้ามเนื้อนะฮะก็คือแนวกึ่งกลางของลำตัวกับ เส้นกลางของขานั่นเองของต้นขาลากมาตัดกัน จานก็จะได้จุดสัญญาณที่หนึ่งตรงนี้ นะแล้ววางมือในลักษณะคว่ำมือนะนิ้วชิดกันหรือซ้อนนิ้วก็ได้นะครับแรกๆอาจจะวางนิ้วชิดกัน ใช้มือเนี่ยสี่นิ้ว ให้วางมือไปขนานกับ กับต้นขานะครับ จุดสัญญาณหนึ่งนี้มีประโยชน์คือกดเพื่อรักษาโรคที่เกี่ยวกับสะโพกและมีนะแล้วก็เวลากดจะแล่นลงไปตามแนวขาด้านนอกนะฮะอันนี้ ดูการกดนะครับ วางมือแขนตึงหน้าตรงองศาได้นะครับแล้วก็กดลงไป หน่วงแล้วนิ่นลงไปนะครับ ดูพอเหมาะพอประมาณ นะครับ แล้วก็ค้างไว้ประมาณสามสิบวินาที ตึงไปไหนไหม
ร้าวก้นค่ะอาจารย์
ไปที่ก้นหมดเลยเนาะนะวิ่ง รักษาโรคเกี่ยวกับข้อสะโพกนะครับ นะก็กดนิ่งค้างไว้สามสิบวินาที อ่ะคลายนะครับ อ่าเป็นไงครับความรู้สึก
ร้อนค่ะ
ร้อนไปไหนบ้าง
เข้าไปข้างในค่ะ
นะก็จะจ่ายความร้อนเข้าไปในข้อสะโพกเลยนะครับอันนี้ก็ใช้รักษาโรคที่เกี่ยวกับสะโพกทั้งหมดนะต่อไปสัญญาณสองวิธีการหาสัญญาณสองนี่ค่อนข้างยากนะวิธีการให้เรามือแตะที่หัวตะคากที่อยู่ทางด้านหน้านะครับหัวตะคากตรงนี้นะครับแล้วลากมานะครับพอได้หัวตะคากแล้วลากมาตรงด้านหลังนะครับด้านหลังนิดนึงนะจะเป็นร่องบุ๋มอยู่ตรงนี้นะอันนี้หัวตะคากนะลากลงมาด้านหลังไม่ได้กดตรงหัวตะคากหรือด้านหน้านะกดทางด้านหลังตรงนี้นะฮะนี่ตะคากแล้วลากลงมานี่การวางมือนะครับให้หงายมือนะครับหงายมือวางตำแหน่งนะครับสองมือหงายมือวางนิ้วคู่ดูนะครับสัญญาณสองนี้ก็จะแล่นเข้าหาท้องน้อยนะครับไปที่ท้องน้อยนะแก้โรคที่เกี่ยวกับอาการทางมดลูกต่างๆได้ด้วยนะครับอ่าดูนะครับอ่าลงมาโค้ดตรงนี้เลยอ่าอ่าดูตรงนี้นะครับหน่วงเน้นนิ่งลงไปนะฮะตึงไปไหนครับตึงไปไหน
ตึงท้อง
อ่าเข้าท้องน้อยเลยไหมนะครับนะครับแก้โรคที่เกี่ยวกับมดลูก
ตึงท้องตึงหน้าขา
อ่าตึงท้องน้อยเลยเนาะไปที่หน้าขาด้านในฮะวางมือในลักษณะนี้กดลงไปนิ่งนะครับโอเคแล้วก็ปล่อยจุดที่สองเป็นไง
ร้อนค่ะ
ร้อนไปไหน
ร้อน
นะเข้าไปที่
ช่วงขาค่ะ
หัวหน่าวเลยนะจ่ายความร้อนเข้าไปที่ท้องน้อยหัวหน่าวได้นะสัญญาณที่สามดูนะครับสัญญาณหนึ่งสัญญาณสองเนี่ยอาจารย์จะนั่งคุกเข่าอยู่ทางด้านหลังสะโพกนะแล้วเพียงแต่คว่ำมือเป็นสัญญาณหนึ่งหงายมือเป็นสัญญาณสองต่อไปสัญญาณสามนะอาจารย์จะเอียงตัวไปด้านด้านล่างสี่สิบห้าองศาให้อยู่ตรงแนวรอยข้อพับกึ่งกลางอยู่แนวรอยข้อพับนะครับเห็นไหมครับจะเอียงตัวมา <coughs> สัญญาณสามคืออะไรสัญญาณสามก็คือนะฮะเราก็ถ้าจริงๆเราอาจจะวาดก้นออกเป็นวงกลมแล้วอยู่ตรงกลางเลยตรงนี้เป็นร่องบุ๋มนะครับหรือร่องบุ๋มตรงนี้จะเป็นรอยผ่านของเส้นประสาท sciatic nerve นะครับซึ่งตรงกับตำแหน่งของกล้ามเนื้อ piriformis นะครับเป็นร่องบุ๋มเลยนะครับสัญญาณสามนี้จะแก้เกี่ยวกับ มดลูกได้ด้วยนะครับคนที่มีปัญหามดลูกต่ำ ลอยตะแคงนะครับ สัญญาณสามจะแข็งตัว นะครับเราสามารถบ่งบอกได้เลย นะฮะบางทีมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกต่ำ มดลูกลอยหรือมดลูกตะแคงสัญญาณสามจะแข็งตัวมาก เราก็สามารถใช้สัญญาณสาม รักษาเกี่ยวอาการมดลูกต่ำลอยตะแคงด้วย นะครับแต่ตอนนี้ที่เรากดไป แล้วก็ จุดนี้ต้องมีข้อควรระวังถ้ากดนานเกินไปหรือกดแรงเกินไปอาจจะทำให้คนไข้มีอาการชาขาเหมือนไฟฟ้าช็อต ลงได้เพราะเป็นจุดผ่านของเส้นประสาท sciatic nerve นะครับ นี้เรากดตรงนี้ก็อ่าเอานะวางมือในลักษณะคว่ำตรงร่องบุ๋มแล้วค่อยๆกดลง พอประมาณนะครับตึง
อืม
อืมเห็นไหม เออ ร้องเลยอ่าเบานิดนึงอ่าแค่ไหนไปไหน
อื ม อืมลอยลาวอาจารย์
ไปไหนแล้วไป
ทางขา
ไหลไปขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตึงไปที่ขาเลยนะครับ อาจารย์ผ่อนเบานิดนึง
ตูดด้วยอาจารย์
ตูดเติดไปหมดนั่นแหละ
เฮ้ย
นะการกดจุดสัญญาณต้องใช้คาบใหญ่ คือ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที นั้นพลังนิ้วต้องนิ่งนาน ต้องฝึกพลังนิ้วในทางราชสำนักก็ใช้การยกกระดาน นะครับไม่ใช่เอากระดานมาแบกนะครับ
อืม
ใช้นิ้วยกตัวขึ้นมา ยกตัวขึ้นมาเลย อ่ะคลายโอเค นะครับอันนี้ก็คือสัญญาณสาม นะใช้รักษาโรคเกี่ยวกับ
ร้อนเข้าไป
ในข้อสะโพก
ตูดเลยอาจารย์
ไปที่ตูดไปที่ขาไปลงไปขาเลยนะครับแล้วก็ยังใช้แก้โรคเกี่ยวกับ มดลูกต่ำมดลูกเคลื่อนมดลูกลอยแล้วก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกถึงว่าข้อสะโพกเคลื่อนหรือไม่ ถ้าข้อสะโพกเคลื่อน ก็สัญญาณสามก็จะแข็งตัว หรือโรคที่เกี่ยวกับสะโพกเบี่ยงก็ใช้สัญญาณทั้งสามเนี่ยรักษา
อืม
สะโพกเบี่ยงก็คืออาการยอกสะโพก นะครับ
อืม
นั่นเองเวลาเรียกยอกสะโพกหรือสะโพกเบี่ยง
ยอกข้างในสะโพกอะ
อ่าสะโพกเบี่ยงเวลาเดินแล้วแบบจะเอียงเอียงจริงๆแล้วเกิดปัญหาจากกล้ามเนื้อ
อืม
นะ ต่อไปสัญญาณสี่นะมาดูนะครับ อาจจะยืดขามาเล็กน้อย สัญญาณสี่นี้จะอยู่ตรงนี้ นะเราจะวัดจะอยู่ออกมาทางด้านข้างด้านหลังนิดเล็กน้อย นะครับเนี่ยลากเส้นมาตรงนี้เป็นขอบด้านหลังของกระดูก femur วิธีการวัดก็คือเอามือนิ้วก้อยนะครับ แตะ ที่ขอบสะบ้าด้านบนในท่านี้แล้ววาดมือนิ้วโป้ลงมา อยู่ตรงร่อง และเป็นร่องระหว่างกล้ามเนื้อ นะครับอันนี้เป็นสัญญาณ สัญญาณสี่นะครับจะจ่ายความร้อนเข้าหัวเข่า ถ้าเราไม่ถนัดก็อาจจะใช้สองมือเข้าไปนะครับแหวกกล้ามเนื้อลงไป แหวกกล้ามเนื้อลงไปแล้วก็กด นะอันนี้น่าจะเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นหนึ่ง ตึงไปไหนครับ
อ่าหัวเข่าอาจารย์
เข้าเข่าเลยไหม
ค่ะ
อ่า
ไปตึงอยู่ข้างล่างเข่าอาจารย์
อ่า นะครับ ก็กดหน่วงเน้นนิ่งไว้ นาน สามสิบ วินาที ถึง สี่สิบห้า วินาที อันนี้ก็ช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับอาการปวดเข่า นะฮะ
อันนี้ปวดน่องหรือน่องบวมได้ไหมคะอาจารย์
ได้หมดอ่ะ ถ้าได้ปวดเข่าปวดขาต้องใช้หมด
ใช่หมดเลยค่ะ
อืม นะครับ กดหน่วงเน้นนิ่งนาน สามสิบ อ่ะ สมมติปล่อยคลาย โอเค ถามความรู้สึกเป็นไงครับ
โอ้ยร้อนอาจารย์
ร้อนไปไหน
ทั้งข้างล่างเลย
หมดเลยนะครับเข้าเข่าเข้าขาด้วยนะครับ
ตั้งแต่หัวเข่าไปเลยค่ะ
เห็นไหมอันนี้ก็ ต่อไปเป็นสัญญาณห้า จัดขาคนไข้ในท่าขนานนะครับ ขาให้ขนานกับขาอีกข้างหนึ่ง นะครับ สัญญาณห้าจะอยู่นี้ครับ นี้เรามาดูน่องโป่งนะครับ ดูนะฮะ ดูด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะน่องแล้วโป่งขึ้นมา เขาบอกว่าอยู่ตรงกึ่งกลางน่องโป่ง ตรงนั้นแล้วแนวสันหน้าแข้ง นะครับ แนวสันหน้าแข้ง หรือเส้นชงประพาสนั่นเอง ตรงนี้วางสมมุติน่องโป่ง แล้วก็วางมือนิ้วคู่ ลงไปอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็หน่วงเน้นนิ่งโน้มตัวลงไป อันนี้คือสัญญาณห้า ขาด้านนอก ใช้แก้อาการเกี่ยวกับข้อเท้า นะครับ อาการใช้ตรวจรู้ในกรณีที่เส้นนะฮะ เส้นจมนะครับ หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกล้ามเนื้ออันนี้อ่อนแรง ใช้ตรวจดูว่าสามารถจะฟื้นดูได้หรือไม่ด้วย นะ ถ้าเส้นมันเล็กกว่าเส้นก้านไม้ขีดก็ไม่สามารถฟื้นได้ นะ อันนี้เวลากดแล้วจะแล่นร้าวไปที่ ขาด้านนอก ด้านด้านล่างนะครับ
ตาตุ่มอาจารย์
ตาตุ่มด้วยนะครับ นะคลาย เห็นไหม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสรุปแล้วสัญญาณขาด้านนอกนะ ก็มีห้าจุดที่สะโพกสาม ที่ต้นขาด้านหลังหนึ่ง แล้วก็ที่ ปลายขาด้านนอกอีกหนึ่งจุด นะครับ โอเค เราก็จะมาเจอกันใน ขาด้านในต่อไปครับ สวัสดีครับ